สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เราคุยเรื่องเขียนเป้าหมายให้ชัดเจน จากพระธรรมฮาบากุกบทที่2ข้อที่1ถึงข้อที่3
พระธรรมฮาบากุกบทที่2 ข้อ 1-3 ข้าพเจ้าจะยืนเฝ้าดูอยู่ ข้าพเจ้าจะยืนที่หอคอย และมองออกไปเพื่อจะฟังดูว่า พระองค์จะตรัสอะไรแก่ข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะทูลต่อพระองค์เกี่ยวด้วยการร้องทุกข์ของข้าพเจ้าอย่างไร และพระเจ้าตรัสตอบข้าพเจ้าว่า จงเขียนนิมิตนั้นลงไป จงเขียนไว้บนแผ่นป้ายให้กระจ่าง เพื่อให้คนที่วิ่งอ่านได้คล่อง เพราะว่านิมิตนั้นยังรอเวลาของมันอยู่ มันกำลังรีบไปถึงความสำเร็จ มันไม่มุสา ถ้าดูช้าไปก็จงคอยสักหน่อย มันจะบังเกิดขึ้นเป็นแน่ คงไม่ล่าช้านัก
สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะครับเราอยู่ช่วงต้นปีอยู่เราคงต้อง ทบทวนว่าเรากำลังก้าวสู่ปีใหม่เลยนะครับก็หวังใจว่าเป้าหมายที่เรามีนั้น นะฮะมันอยู่ทางที่ถูกที่ควร นะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเป้าหมายที่เรามีนั้นคำถามว่าชัดเจนดีไหม นะครับนี่เรื่องใหญ่นะเรื่องใหญ่เลยหลายคนมีเป้าหมายแต่ ไม่ชัดเจน นะไม่ชัดเจน จำเป็นต้องมีเป้าหมายชัดเจนฮาบากุกเดินทางมากับพระเจ้า เขามีความสงสัยมากมายก่ายกองเหลือเกิน นะฮะมีคำถามต่อพระเจ้าเยอะ นะฮะจงไม่รู้จะทำยังไงแบบไหน สุดท้ายพระเจ้าบอกว่า เห็นอะไรก็เขียนลงไปให้ชัด นะฮะ ให้คนอ่านออกได้ ให้คนเข้าใจได้นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าบอกและถ้าเราเขียนให้ชัดแล้วเนี่ย ก็จงเชื่อมั่นว่ามันจะไปถึงแน่นอน อาจจะช้าก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรแต่มันไปถึงแน่นอนอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นั้นสิ่งที่ ฮาบากุกได้รับจากพระเจ้าว่าจำเป็นต้องมีเป้าหมายชัดเจน นะฮะอันนั้นคือสำคัญ อย่าให้เป็นเพียงแค่ความคิดในสมอง อย่าให้เป็นเพียงแค่ความปรารถนาในใจ อย่าเป็นเพียงแค่แรงกระตุ้นที่อยากให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ นะฮะ แต่เราไม่รู้เลยว่าเราจะต้องเดินยังไงแบบไหน หรือการคิดก็เป็นคิดแบบหยาบๆเป็นแค่คำพวกนี้นึกๆเอา นะฮะโดยเฉพาะคริสเตียนนะคริสเตียนเนี่ยมีปัญหาเรื่องหนึ่งคือว่าเราชอบใช้ความเชื่อ เมื่อไม่ผิดอะไรในการใช้ความเชื่อแต่ต้องตรวจสอบให้ดีว่าความเชื่อนั้นมาจากพระเจ้าหรือมาจากความรู้สึกของตัวเอง เป็นสิ่งที่เราทำ ก็ต้องมีการทบทวนมีทางการทำความเข้าใจแล้วเข้าใจดีไหมบางคนก็บอกว่ามาจากพระเจ้าแต่เข้าใจชัดเจนไหมหรือแม้แต่เราบอกว่าโอเคเราอยากทำสิ่งนี้มันมาจาก ความปรารถนาอันแรงกล้าของเราจริงๆหรือเปล่า นะฮะหรือเป็นแค่ เห็นแล้วก็มีความอยากเกิดขึ้น อยากเป็นเหมือนเขาอยากทำเหมือนเขา นะฮะอยากได้เหมือนเขาอะไรต่างๆพวกนี้นั่นคือปัญหาที่ตามมา ฉะนั้นสิ่งที่ทำให้ อะไรชัดเจนเมื่อชัดเจนเนี่ยคำถามต้องทำไงต้องเขียน พระเจ้าบอกฮาบากุกว่าเขียน นะเขียนออกมาเป็นตัวหนังสือ นะฮะจริงๆเนี่ยหลายครั้งหลายคราเราชอบมีอะไรต่างๆอยู่ข้างใน นะฮะแต่ไม่เคยเขียนออกมา การไม่เขียนออกมาเนี่ยมันคือปัญหาแน่นอน นะฮะเหมือนกับคนที่เป็นนักพูด นะฮะถ้านึกๆเอาแล้วมาพูดก็มีปัญหา ต้องมีการค้นคว้าต้องมีการเขียนออกมา และสุดท้ายก็สรุปความ ว่าจะพูดอะไรแบบไหนอย่างไรอันนั้นคือสิ่งที่สำคัญ นั้นเมื่อมีอะไรในใจเขียนออกมา เขียนออกมาจะรู้ว่ามันคืออะไรแบบไหนมันจะไม่เลือนลาง บางครั้งดูเหมือนชัดเจนนะแต่ไม่ชัดเจนหรอกถ้ามันยังอยู่ข้างในนะถ้าไม่ถูกเขียนมาตัวหนังสือเนี่ยคือสิ่งสำคัญแล้วก็ต้องได้รับการรับรองจากพระเจ้าหรือจากหลักธรรมคำสอน นะเมื่อเขียนออกมาแล้วเนี่ยถามว่าเป้าหมายนั้นชัดเจนดีไหมนะคำว่าชัดเจนหมายว่าถูกต้องดีไหมด้วย ก็โดยมีการรับรอง นะ รับรองบนพื้นฐานของความชอบธรรม นะการรับรองของจากพระเจ้าการรับรองตามหลักธรรมคำสอนว่าเป้าหมายที่เราเขียนนั้นมันชัดเจนนะมันถูกต้องนะและอะไรตัวยืนยันว่าถูกต้องก็คือหลักธรรมคำสอน นะถ้าของคริสเตียนก็หลักธรรมคำสอนของพระเจ้าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า นะถ้าเป็นผู้ที่นับถือศาสนาอื่นก็เรื่องหลักธรรมคำสอนความชอบธรรมจิตสำนึกผิดชอบตัวเองเป็นการยืนยันว่ามันคืออะไรแบบไหนไม่ทึกทักเอาอันนี้จะทำให้เกิดความชัดเจน นะแต่อะไรก็ตามแต่ที่อยู่ข้างในเนี่ยแล้วเป็นแค่ทึกทักเอาแล้วมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรทำได้มันอยู่ในสมองของเราจากเนี้ย นะฮะ มันอยู่ในสมองแต่ว่ายังไม่ถูกกลั่นกรอง แต่ถ้ามันอยู่ในสมองแล้วถูกกลั่นกรองมันจะกลับเข้าไปสมองอีกครั้งหนึ่งทีนี้ชัดเจนแน่นอน นะครับนั่นก็หนุนใจให้เรามองเห็นภาพนี้ว่าให้เราเข้าใคร่ครวญซิว่าเป้าหมายของเราที่มีอยู่ในปีนี้ปีใหม่ที่เราทำเนี่ยมันชัดเจนดีไหม นะฮะ อย่ามาบอกว่าชัดเจน ในขณะที่ยังไม่เขียนออกมา งั้นเขาจะมีการเขียนโครงการทำไม การเขียนโครงการทำให้เกิดความชัดเจนว่าเรากำลังคิดอะไร เราจะทำอะไรทำแบบไหนทำอย่างไร นะทำเมื่อไหร่ทำกับใคร นะฮะ อันนี้มันเป็นสิ่งที่มันมีความชัดเจนแต่ถ้าเป็นแค่นึกๆเอาเนี่ยคือปัญหาของเราฉะนั้นแล้วก็มีการตรวจสอบว่าเป้าหมายเรานั้นถูกต้องไหมเหมือนกับที่พูดมาก่อนหน้านี้ว่าเป้าหมายต้องถูกต้องนะเป้าหมายต้องดีงามนะจึงจะเป็นสิ่งที่เป็นเป้าหมายที่ถือว่าชัดเจนทั้งในเรื่องของ ความชัดเจนในทางความคิดทั้งในเรื่องของความชัดเจนในความชอบธรรมนั้นหนุนใจนะครับให้เรามีการได้ทบทวนเขียนเป้าหมายของเราชัดเพื่อเราจะก้าวเดินในปีใหม่นั้นอยากไม่เสียเวลา เสียเวลาในการเขียนแต่ต้นปี เพื่อจะไม่เสียเวลาในปลายปีเมื่อเราทำไปแล้วไม่รู้จะไปต่ออย่างไรเพราะไม่ได้เขียนเอาไว้นั้นขอหนุนใจว่าจงใช้เวลาทบทวน นะฮะใช้เวลากับพระเจ้าไตร่ตรองและเขียนออกมาเป็นตัวหนังสือแล้วท่านจะรู้ว่าทิศทางชีวิตท่านจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับเราร่วมใจอธิษฐานนะครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์พระเจ้าอวยพรทั้งหลายในการใช้เวลาในการใคร่ครวญไตร่ตรองและเขียนออกมาเป็นตัวหนังสือเพื่อหลายจะมีความชัดเจนกับเป้าหมายชีวิตของหลายแต่ละคนอย่างดีเราขอบคุณในความรักของพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ เพราะเหตุใด ท่านจึงมั่นใจว่าเป้าหมายชีวิตของท่านชัดเจนดีแล้ว
ข้อคิดสำหรับนี้นะครับ อย่าเพียงแค่คิดอยู่ในใจ ต้องเขียนออกมาเป็นตัวหนังสือ จะทำให้เรามีความมั่นใจในการดำเนินชีวิต
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ